พี่น้องมื้อนี้เฮามา วัด ฮะ
เสือ
แม่น คนหลายเพราะว่า เฮารับปริญญานะครับพี่น้อง วัดพระธาตุหนองบัว ไปย่างแม่ไหม ไปทางพุ่น ไปเบิ่งหม่องอัน ที่มันมีอันต้นเทียนบ่ล่ะ
ฮะ คุณนี่ต้นเทียน
บักหลาพะแนมนำต้นเทียน วันนี้คนค่อนข้างเยอะครับพี่น้อง คนหลาย
ไป
เดลต้า
ไปไหนมา
ตรงนี้เราก็จะมาสักการะนะครับ มาสักการะบูชา
มาเร็ว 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 มาเร็ว
เนี่ยดูความยิ่งใหญ่
เร็ว จะไปไหน
พระธาตุหนองบัวนะครับ
เห็นไหม มานี่ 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 เร็ว
มา มา มานั่งนี่ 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 มา
มื้อนี้ลมสิแฮงจักหน่อยเด้อพี่น้อง ตรงนี้ก็จอดรองเท้า
อ่ะ ยิ้มหน่อยดิ อ่ะ ยิ้ม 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 ยิ้มหน่อย ดูแม่เอ็ม เอ็ม เอ็ม
ดู ดู เอ็มก็ทำอะไรน่ะ
แม่ดูอะไร
ลูกขึ้นมา ลูก ลูก ลูกขึ้นมา ลูก ลูก
ลูก เอ็ม เอ็ม ดู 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 ช้างใหญ่ ช้างใหญ่
กำลังถ่ายรูป
ไป ให้มันย่างค่ะลูก ไป มันจะไปใส่
นี่ให้ดูอีกรอบนะครับ โอ้ สวย
ลูกอ่ะ
ข้าง
มาเร็วมาเร็ว
ในก็จะมีอีกด้วยครับนี่
มาเด้อมาเด้อยิ้มหวานหน่อย
นู่นน่ะนู่นน่ะอ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย สาว
เบิ่งขี่ดื้อเดลต้า
เช้า โอ้ยในเช้านะโอ้ย
เช้า
บ่ทันที่ไหน
เจ้าเจ้า
เห็นเช้า
ในเช้า
เออ
เช้าส่งจูบสาวยังส่งจูบจูบจูบเลยส่งจูบเลย
อ่ะส่งจุบหน่อยส่งจุบหน่อยเร็ว ตกนะ
เจ้าเจ้า
ตกนะ
เมื่อคอยแท่นพอเจ้าเนาะ
<laughs>
มาปันได
ไหนสาวสาวอยู่ไหนสาวสาวอยู่หลังป้า สาวไปแล้ว ยิ้มยิ้มเอ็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 มที่เอ็มเอ็มทำไร
เร็วมา เร็ว ไปเลยเด้อ
พุ่นเดลต้าไปเล่นป่าพุ่นเร็วๆอ๋อ
เว้ย
ถือกินถูกปะจัก
นี่แล้วพูดนึงที่กันกินอยู่
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งเลย พอแล้วหยุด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 
<laughs> มุมนี้จะเป็นมุมพญานาค
ยิ้มหน่อยเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาเดี๋ยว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 
พักก่อนพักก่อน
สะพานแจงบ่ ไอ้เหี้ยเว้ยเร็วๆหน่อยเถอะ
มีเซลฟี่
ได้ปะ
เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเด้อพี่น้องบัดนี้
สตาร์ทรถได้ไปไม่ทัน
ประตูท่าลูกไผ่ด้วยประตูท่าลูกไผ่
อะเดียว
อาทิตย์ที่หน่อยยิ้มให้เขาต้นหน่อย ยิ้มใส่เขาต้นเร็ว
อ่ะตุ้ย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  เดี๋ยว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 
อาทิตย์ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มหน่อย
จี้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 
ยิ้ม
เฮ้ย
เฮ็ดได้กับบ่ยิ้ม
แหวนมันยิ้มบักย้ำหนึ่งแม่นท่านบ่วุ
จังสิ
เออเอออ่ะอ่ะ
ต้นไม้อยู่ข้างหน้า
สวนกับปันอยู่ปันยังอร่อยรถกันนี่ โอ้ย ไปไปไปลูก
ปะ
จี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 เฮ้ยปังกู ไม่ไม่
สตาร์ทรถไว้แล้วมันบ่
มามาทุกคนมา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 
ลูกไปคาบต้นเที่ยง
<laughs> พากลับกันทีนี้
มันน้ำบ่ลูกกินน้ำบ่ดูดูน้ำหนูอยู่นี่